สวัสดีครับผมพบกับช่อง This is Music in my Life นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ที่ได้ถ่ายคลิปอะไรแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นหน่อยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปชมการอัดเสียงร้องของผมเองนะครับ ซึ่งผมได้ทำเพลงไว้เพลงหนึ่งนะครับ เป็นเพลง อ่า เป็นโปรเจกต์มหาวิทยาลัยของผมเองนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าอยากทำให้มันดีก็เลยไปหาเช่าสตูดิโอบันทึกเสียงร้องนะครับ ก็ได้ไปเจอใน Ig ที่หนึ่งนะครับ ชื่อว่า Million Head Studio ครับผม ที่นั่นจะเป็นยังไง อุปกรณ์การอัดเสียง แล้วก็กระบวนการการบันทึกเสียงจะเป็นยังไง เราติดตามชมได้เลยครับ ตอนนี้ผมก็ถึงสตูดิโอ Million Head เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ได้เดินชมห้องอัด อ่า แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ส่วนใหญ่ที่นี่จะขายเป็นอุปกรณ์งาน audio นะครับ ไม่ค่อยมีเครื่องดนตรีเท่าไหร่ แต่ว่ามีของเยอะมากๆเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอพวกพี่ๆเขาเซตอุปกรณ์ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ผมจองไว้ตอนสี่โมงครับ ตอนนี้ประมาณสามโมงกว่าๆแล้ว ก็นั่งรอกันต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการอัดเสียงในวันนี้นะครับ ก็จะมีไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ที่ผมใช้อัดเสียงนะครับ แล้วก็หูฟังมอนิเตอร์นะครับ ที่ใช้ฟังเพลงตอนอัดเสียงครับ แล้วก็สำหรับเสียงที่ผมอัดนะครับ ก็จะเข้าไปที่คอมของพี่ๆเขาครับอีกครั้งที่ฉันได้พบเธอคนนั้น เธอยังเหมือนก่อน ไม่เคยเปลี่ยนในวันนั้นที่ฉันได้พบเธอคนนี้ ยังทรมานแม้ตอนนี้ เธอเองไม่เคยสนใจ ผมก็อ่าเสร็จการบันทึกเสียงไปที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็เป็นพี่ที่คอยควบคุมการบันทึกเสียงของผมนะครับรบกวนแนะนำตัวหนะครับ
ครับสวัสดีครับ ชื่อตาครับผม ทำงานเป็น technician sound engineer อยู่ Millionhead ครับผม สวัสดีครับ
ครับผมรบกวนฝากร้านหน่อยครับ
ครับผมก็ร้าน Millionhead นะครับ ก็ตั้งอยู่ที่รามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก สามสิบ นะครับ อยู่ข้างๆ เอ แบค หัวหมากครับผม ก็ถ้าเกิดสมมติใครอยากมาดูอุปกรณ์เกี่ยวกับบันทึกเสียงก็เดินทางมาได้ทุกวันทำการเลยครับ เปิดทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงถึงหกโมงครึ่งครับ มาได้ตลอดครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ยังไม่ลืม ยังไม่ลืม